สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาแกะกล่องนะครับ ปืนสั้นอัดแก๊สมือสองนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะมานะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดลูกค้าน่าจะส่งมาสองกระบอกนะครับ คิดว่าใช่นะครับ คนเดียวกัน โอเค โอเคครับ ตัวแรกนะครับ เป็น Army นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ ตี เคลียร์ตัวเนาะ ปืน มีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เนาะ เห็นไหม แล้วก็ตัวท่อนี่รู้สึกเหมือนจะ ต้องถอดมาดูนะครับ เพราะว่าปกติมันน่าจะเลื่อนไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เราจะไปเคี่ยวท่อนอกหักนะครับ ต้องดู อ่า โอเค เห็นละ ตัวนี้เคี่ยวท่อนอกหักนะครับ เห็นไหม อาจจะไม่มีผลต่อ อ่า การยิงนะครับ แต่ว่ามันจะยิงติดขัดนะครับ ก็จะมีอาการแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี้สปริง ไม่ดันกลับนะครับ น่าจะไม่มีสปริงที่ ชุดโครงสูบนี้นะครับ เดี๋ยวถอดมาดู เดี๋ยวลองดูแก๊สรั่วแก๊สซึมก็ เดี๋ยวลองยิงเปล่าๆให้ดู สักนิดนึงนะครับ ไม่มีแก๊สนะครับอันนี้ เราดูก่อนนะครับว่ามันมีไอตัวยางรองหรือเปล่านะครับ ผมไม่เห็น นะครับ จะเลื่อนออกมาดูสักหน่อย เดี๋ยว ค่อนข้างแน่นนะครับ อ่า ไม่มียางรองนะครับ วาล์วเติมขาดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ วาล์วเติมขาด งานใหญ่อยู่นะครับ เวลาเอาออกเนี่ยลำบากนะครับ อันนี้ ตัวนี้ผมตีซากเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้มันอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งแม็กนะครับ ถ้าเอาวาล์วออกไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ท่อนอกนะครับ เคี่ยวท่อนอกหัก ตัวสปริง โครงสูบไม่มีนะครับ งานตัวนี้ตีซากนะครับ จะไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวต้องมาคุยกันใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ มาดูตัวต่อมานะครับ เป็น กล็อกสิบเก้านะครับ ในกล่องมี ตัวนี้ตัวนึงนะครับ กล็อกสิบเก้านะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ ดับเบิลยู อี Magazine อันนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ขอลองเติมแก๊สก่อนนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อันนี้ยิงได้ปกตินะครับ ขอถอดออกมาดูนะครับ ชุดยิงนี่นะครับตัวนี้เคี้ยวท่อนอก ไม่หักนะครับ เห็นไหมถ้าไม่หักจะเป็นนี้ตัว ท่อนอกเนี่ยมันจะใส่แบบสนิทกันอยู่นะครับ ถอดมาดูสักนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัว ท่อเนี่ยมีรอยร้าวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เท่าที่ดูนะครับ โอเคปกติดี ตัวลูกสูบนะครับเห็นไหมถ้ามีสปริงจะเป็นอย่างนี้โอเค ไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวนี้ เบื้องต้นนะครับตัวนี้ แป๊บนึงนะครับ โอเค โอเคนะครับตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเคนะครับ แล้วก็เห็นมีอีกกล่องนึงนะครับตอนแรกเข้าใจว่าส่งมาสองกระบอกนะฮะ ดูตัวนี้กัน โอเค ตัวนี้เป็น double barrel นะครับเป็นกล็อกสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ก็จะมีรอยขนแมวนะครับ งานพอใช้นะครับตัวนี้ หมายถึงภายนอกนะครับแล้วเดี๋ยวก็ดูที่ระบบอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เขี้ยวท่อนอกไม่หักนะครับ ปกติดี ตัวท่อก็จะประมาณนี้นะครับ สปริงโอเค เติมแก๊สนะครับ ตัวนี้แก๊สรั่วนะครับ แต่ขอลองยิงดีกว่า แก๊สรั่วก็ยิงได้นะครับ ต้องรีบยิงหน่อย อันนี้แก๊สหมดเนาะ โอเค เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้ลูกหมดสไลด์ค้างอยู่นะครับ แต่ว่าแรงดันแก๊สไม่ถึงตัวนี้นะครับ แก๊สรั่วนะครับ ก็จะมีสามตัวนะครับที่ส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวจะคุยรายละเอียดอื่นๆทีนะครับ ถ้าจำไม่ได้ว่าเอ่อท่านที่ส่งมาขายเนี่ย ส่งตัวไหนบ้างครับ เท่าที่จำได้เนี่ยจะมีตัวก๊อกสิบเก้านะครับ ที่คุยรายละเอียดกันไว้ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นก๊อกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นของ Army หรือของ Double Bell นะครับ ที่คุยกันไว้ เดี๋ยวก็คุยรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ทำการโอนเงินให้นะครับสำหรับที่สนใจนะครับในสามตัวนี้ก็รบกวนรอสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวช่วงวันหยุดเนี่ยร้าน ร้านจะปิดอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่มีเวลามา รีวิวทดสอบแต่ละตัวเนาะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับท่านใดอยากส่งมาขายนะครับ ก็ทักเพจทักไลน์มาได้นะครับ แล้วก็คุยรายละเอียดกันเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ